อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ มาเจอกับหนูนะคะ เด็กหญิงนูรีซา อิดิ้ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ แล้ววันนี้นะคะ หนูก็จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งการทดลองของหนูนะคะในวันนี้ก็คือภูเขาไฟระเบิดมินินั่นเองค่ะ ซึ่งการทดลองของหนูเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเนี่ย หนูจะทำการทดลองภูเขาไฟระเบิดมินิใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเราต้องเอาอะไรมาผสมกับอะไร จะทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิดเหมือนกับของจริงเลยอะคิดว่าเอาอะไรนะ หนูลองตั้งสมมติฐานดูนะคะว่า น่าจะเอาน้ำกับเบกกิ้งโซดา ลองดูนะคะว่าสมมติฐานข้อนี้ของหนูเนี่ยจะใช้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองสมมติฐานของหนูในข้อนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วย 3 อย่าง 1. เบกกิ้งโซดา 2. แก้วนะคะ 3 ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำเปล่านะคะที่หนูใช้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองแล้วนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ โธ่สมมติฐานข้อนี้ของหนูนะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ เฟลเลย แต่เราเนี่ยจะต้องเอาสมมติฐานไหนอีก หนูลองตั้งสมมติฐานข้อที่2ดูนะคะว่าน่าจะเอาน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลทราย ลองมาดูเลยนะคะ โอเคค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองสมมติฐานข้อที่2ของหนูเนี่ยก็มีดังนี้นะคะ น้ำส้มสายชู แก้ว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเริ่มทำการทดลองแล้วนะคะว่าสมมติฐานข้อนี้ของหนูเนี่ยจะใช้ได้หรือไม่ เราไปทดลองกันเลยนะคะ อย่างแรกใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เรามาจับตาดูกันดีๆว่ามันจะฟูขึ้นมาไหม 3 2 1 สมมติฐานข้อนี้ของหนูนะคะ ผิด เฟลด้วย ใช้ไม่ได้เลยค่ะ สมมติฐานข้อนี้ของหนู งั้นเดี๋ยวหนูจะมาตั้งสมมติฐานข้อสุดท้ายแล้วนะคะว่ามันเนี่ยจะใช้ได้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ลองสมมุติฐานดูนะคะว่าน่าจะเอาเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู แน่ๆเลยแหละ น่าจะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองแล้วนะคะว่า สมมุติฐานของหนูเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยค่ะ แท้ แล้วนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทดลองนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ในการทดลองเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลย น้ำส้มสายชูนะคะ 2 ภูเขาไฟจำลองค่ะ 3 จานรองนะคะ 4 สีผสมอาหารค่ะ 5 เบกกิ้งโซดาค่ะ แต่หนูเนี่ยจะใส่ไว้ในกระปุกเพื่อความสะดวกในการตักใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองแล้วนะคะ อย่างแรก ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ 2 ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมมติฐานของหนูนะคะ จะถูกต้องหรือไม่ และการทดลองของหนูจะสำเร็จหรือไม่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มใส่แล้วนะคะ 3 2 1 โอ้โห มันสามารถระเบิดจริงด้วยค่ะ แปลว่าสมมุติฐานของหนูนะคะก็คือถูกต้องนั่นเองค่ะ และการทดลองของหนูนะคะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากการทดลองเราเห็นได้ว่าเมื่อเราเอาเบกกิ้งโซดามาผสมกับน้ำส้มสายชู จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จากนั้นเนี่ยมันจะดันตัวจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งเราจะเห็นเป็นฟองเนี่ยขึ้นออกมา แล้วจากนั้นมันไหลลงมานะคะ และการทดลองของเราก็เป็นที่สำเร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ การทดลองของหนูก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันหน้านะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย.